ส่วนแรมโบ้อีสานครับแรมโบ้สิบทิศเสกสกลอัตถาวงศ์
ค่ะ
เมื่อวานนี้ได้ออกมาตอบโต้นายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยที่มีการโจมตีนะคุณนุ่น
อืม
ว่าพรรคร่วมรัฐบาลกำลังจะแพ้แตกอยู่ได้อีกไม่นานหรอกนะคุณแรมโบ้อีสานนี่ซัดกลับเลยว่าที่ออกมาพูดแบบนี้นะ เด็กเมื่อวันซืนทางการเมืองเนี่ยก็อ่านออกว่าเพื่อไทยนี่อยากเป็นรัฐบาลบ้าง
ค่ะ
เป็นฝ่ายค้านมาเจ็ดปีคงทำใจไม่ได้ มีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ว่าช่วงหลังนี่นายทักษิณกับนางสาวยิ่งลักษณ์ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์บ่อยสอดรับกับพรรคเพื่อไทยและกลุ่มการเมืองออกมาเคลื่อนไหวเป้าสำคัญคือล้มรัฐบาล
ค่ะ
อยากกลับมามีอำนาจไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้น ไม่ได้สนใจความเดือดร้อนของประชาชนไม่ได้สนใจวิกฤตโควิดแต่จ้องแต่ถล่มรัฐบาล
โอ้โฮ
นะแล้วคุณแลมโบ้อีสานนี่บอกด้วยนะว่าที่โทนี่เนี่ยไปคุยโว ว่าจะเป็นนายกแล้วแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ภายในหกเดือนเนี่ย มีคนบอกว่าจริงๆเนี่ยขี้โม้มากกว่า
อืม
นะ สมัยก่อน รับปากว่าจะแก้ปัญหาจราจรหกเดือน อยู่มานี่ปัญหาจราจรหนักกว่าเดิมอีกนะแล้วนอกจากนี้ยังมีอีกหลายเรื่องที่คุยโวโอ้อวดแล้วทำไม่สมราคาคุยเรื่องหนี้สินชาวนาเนี่ยชาวนาก็ยังมีหนี้มีสินนะแล้วก็รัฐบาลปัจจุบันนี่แหละตามใช้หนี้ให้
ค่ะ
และโบอีสานนี่ยังบอกด้วยว่าที่ทักษิณบอกว่าจะฟื้นเศรษฐกิจภายในหกเดือนนะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่ไม่มีเวลามาตอบโต้แต่นายกพูดจริงทำจริงให้ดูเถอะเรื่องฉีดวัคซีนเนี่ย ดีเดย์นะตั้งแต่วันนี้เจ็ดมิถุนายนแล้วฉีดไปจนถึงธันวาปลายเดือนนี้ ฉีดครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดประเทศต้นปีหน้า
อืม
แล้วนับจากวันนี้ถึงต้นปีหน้ามันกี่เดือน หกเดือน
ค่ะ
นี่แหละจะฟื้นเศรษฐกิจภายในหกเดือนทำจริงไม่โม้แบบทักษิณด้วย
โอ้โฮ
ไปฟังแรมโบ้อีสานนะ
การที่นายโทนี่ทักษิณออกมาพูดว่า กลับมาประเทศไทยจะแก้ปัญหาภายได้ภายในภายในหกเดือนได้นั้น ไม่มีใครเขาเชื่อครับ มันเป็นการพูดจาที่ขี้โม้โอ้อวดแค่นั้นเอง ทำไม่ได้จริงหรอกครับ เพราะคนที่ทำได้จริงนั้นเขาไม่พูดมาก อย่างท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีระดมเต็มที่ที่จะได้วัคซีนมาฉีดพี่น้องประชาชน วันนี้ที่เจ็ดมิถุนายนก็ดีเดย์แล้วครับที่จะฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชน นะครับรวมไปถึง นะครับธันวาคมก็ครบประมาณหกเดือนก็คาดว่าจะฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชน ได้เยอะที่สุดนะครับเกือบทั่วถึงทุกคน ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับก็เศรษฐกิจก็จะเริ่มดีขึ้นโครงการต่างๆก็จะเริ่มเกิดขึ้นนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยได้มากขึ้นอย่างนี้คือสิ่งที่รัฐบาลและท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เห็นไหมแรมโบ้นี่มีทิศทางมีอนาคตนะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดเราเดินหน้าฉีดวัคซีนกันไปตามแผนสำเร็จตามแผน เปิดประเทศ
แน่นอน
เศรษฐกิจท่องเที่ยวเครื่องยนต์อีกตัวหนึ่งกลับมาการส่งออกกลับมา
อืม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น โครงสร้างพื้นฐานโครงการต่างๆที่ทำอยู่ในวันนี้เงินกู้ที่กำลังจะผ่านออกไปช่วยเหลือเยียวยา ขับเคลื่อนฟื้นเศรษฐกิจกิจการต่างๆกลับคืนมา
ค่ะ
ทุกอย่างเดินหน้าเศรษฐกิจ นี่คือการเดินหน้าฟื้นเศรษฐกิจในหกเดือนโดยไม่ต้องคุยโวเหมือนทักษิณพูดง่ายๆแต่พลเอกประยุทธ์เนี่ยทำจริง
ค่ะ
แล้วแก้ปัญหาจริง นะ เพราะฉะนั้นคุณจะเชื่อใครเชื่อคนที่ทำอยู่แล้วทำมาแล้วก่อนหน้านี้ด้วย พาเราผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านหุบเหวโควิดมาเนี่ย
อืม
ระลอกแรกระลอกสองเนี่ยกับคนที่หนีคดีอยู่ต่างประเทศอะ
ค่ะ
แล้วอยากจะกลับมาเป็นรัฐบาลเพราะตัวเองมีคดีอยู่อะนะจะเชื่อใครเอางี้ดีกว่า
อืม
โอ้ดีแลมโบ้อีสานแลมโบ้สิบทิศ
ค่ะตัวจริง
นะ ส่วนวัคซีนฮะล่าสุดอัปเดตนิดนึง วัคซีนที่มีการดำเนินการเนี่ยไปถึงขั้นไหนแล้วนะฮะในเพจสถาบันวัคซีนอัปเดตใหม่ การจัดหาวัคซีนที่เพิ่มมาน่าสนใจนะครับก็คืออัปเดตเรื่องไฟเซอร์ด้วย ไฟเซอร์อยู่ระหว่างการเจรจาเงื่อนไขในสัญญา ยี่สิบ ล้านโดสนะครับ คาดว่าจะมาภายในไตรมาสสามของปีนี้นะฮะแล้วก็จอห์นสันอยู่ระหว่างเจรจาเงื่อนไขสัญญา ห้า ล้านโดส คาดว่าจะมาในไตรมาสสี่ปีนี้